บทที่ 21 ขายเนื้อฉลาม ทูน่าครีบน้ำเงิน เปิดร้านหลังเปิดหนังสือหนังแกะ ผู้รอดชีวิตในร้านยังคงต้องการอาหารและน้ำมากที่สุด และอุปทานก็เกินความต้องการ นอกจากนี้ยังมีแบบแปลนบางส่วนสำหรับการสร้างไอเทม แต่ระดับของพวกมันค่อนข้างต่ำมาก ซึ่งเล็กน้อยมากสำหรับซูคาน แน่นอนว่าราคาในตลาดมีการเปลี่ยนแปลง หลังจากรอดมาได้ 2-3 วันคนส่วนใหญ่ที่ฝ่อรอดมาได้สร้างเครื่องกรองน้ำดังนั้นราคาน้ำจึงลดลง แต่อาหารก็ยังหาซื้อยาก หลังจากที่ซูคานน่าจะเข้าใจราคาแล้ว เขาจึงนำเนื้อฉลามไปไว้ในร้าน คำขอของซูคานไม่สูงเกินไปจริงๆเพียงขอแลกเปลี่ยนไม้100 ชิ้นหรือพลาสติกหรือโลหะ20 ชิ้น แน่นอนว่ามันจะดีกว่าถ้ามีวัสดุที่หายาก ข้อกำหนดนี้สอดคล้องกับราคาตลาด เนื้อปลาฉลามมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง แม้ว่าราคาจะเท่ากันกับปลาธรรมดา แต่ปริมาณของมันก็เทียบไม่ได้กับปลาธรรมดา ฉลามทั้ง 20 ชิ้นนี้ช่วยให้ผู้รอดชีวิตมีชีวิตอยู่ได้หลายวัน ที่สำคัญมันไม่อร่อยเกินไปจึงสามารถใช้เป็นชิ้นเนื้อได้ แม้แต่เรื่องแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถจ่ายได้ อย่างน้อยก็ต้องเป็นผู้รอดชีวิตที่มีชีวิตที่ดี หากคุณต้องการเก็บอาหารไว้ใช้เอง คุณสามารถซื้อเนื้อปลาฉลามได้ ซูคันเดิมต้องการขึ้นราคาเล็กน้อย แต่หลังจากคิดแล้วก็ปล่อยมันไปตราบใดที่เนื้อปลาฉลามนี้ไม่ได้ทุบด้วยมือของเขาเอง มันจะดีกว่าว่าที่จะขายมันให้เร็วที่สุดก่อนที่รสชาติจะแย่เกินไป หลังจากโยนเนื้อฉลามทั้งหมดเข้าไปในร้านแล้ว เขาก็โล่งใจ ซูคันนอนบนเก้าอี้มองดูท้องฟ้าสีครามและเมฆสีขาว และถอนหายใจยังคงจำได้ว่าตอนที่เขามาที่ทะเลนี้ครั้งแรก เขาไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เขาสามารถกินอาหารและดื่มน้ำได้อย่างสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเรือไม้ไผ่ลำเล็กที่สามารถรองรับได้เพียงคนเดียว ขยายไปจนถึงจุดที่ลูกหมีสามารถวิ่งบนเรือได้ เมื่อมองดูลูกหมีขั้วโลกดูเหมือนเขาจะจับปลาตัวใหญ่ได้ ลากมันกลับขึ้นเรือม้วนสายและแข่งขันกับปลา ทำให้ซูคานประหลาดใจเล็กน้อยแม้ว่าปลาทะเลที่เขาจับได้ปกติจะไม่เล็ก แต่เขาสามารถดึงมันออกจากทะเลได้ด้วยมือเดียว ดูเหมือนว่าปลาที่จับได้ในครั้งนี้น่าจะเป็นปลาตัวใหญ่ มองขึ้นไปที่ลูกหมีขาวที่เหงื่อออกมาก มองขึ้นไปที่ดวงอาทิตย์ที่แผดเผา นี่มันไม่เป็นไร ช่วงนี้ทะเลร้อนมากตอนเที่ยงแต่กลางคืนจะเย็นมากถึงหนาวนิดหน่อย เมื่อเรือไม่ขยายซูคานก็สร้างเรือนกล้วยไม้สำหรับตกปลาด้วย แต่ตอนนี้ไม้ปอลูกไม้เลื้อยยังไม่พอ คงได้เวลาขยายโรงเรือนด้วย นอกจากนี้การอยู่นอกบ้านทุกคืนก็ไม่ใช่ปัญหา ลมทะเลจะแรงในเวลากลางคืน หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้วซูคานก็หยิบไม้ออกมาและแลกเป็นแผ่นไม้ ตอนนี้เรือได้ขยายออกไปแล้วสามารถสร้างบ้านได้และอย่างน้อยต้องมีการสร้างกระท่อมสำหรับกำบังจากลม หลังจากนั้นไม่นานบ้านไม้หลังเล็กขนาด2 เมตร x 3 เมตรก็ถูกสร้างขึ้นถึงบ้านไม้จะเล็กไปหน่อยแต่ก็นอนได้ หลังคาปูด้วยใบปาล์มดูคล้ายกระท่อมหลังเล็ก โรงเก็บของขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ว่างของแพ ซึ่งกินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของพื้นที่แพ ปูนเครื่องหมายตัวหนอน ลูกหมีก็ตื่นเต้นเช่นกันเมื่อเห็นอาคารใหม่ที่สร้างขึ้นบนเรือ แต่เขาไม่ลืมที่จะต่อสู้กับปลาในทะเลต่อไป สิ่งนี้ทำให้ซูแคนอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น บ้านของเขาถูกสร้างขึ้นแต่ลูกหมีก็ยังไม่ลากปลาขึ้นมา สร้างประตูห้องพักต่อไปและหน้าต่างก็ทำด้วยแถบไม้และไม่มีกระจกให้สิ้นเปลือง บ้านไม้หลังเล็กๆแห่งนี้เป็นเพียงการก่อสร้างชั่วคราว เป็นที่พักพิงสำหรับพักผ่อนและนอนหลับ ไม่จำเป็นต้องทำให้หรูหราเกินไป ชั้นวางไฟถูกย้ายไปยังบ้านไม้และทำเตียงเล็กๆที่มุมห้องหนาและนุ่มด้วยใบปาล์ม มีการสร้างโต๊ะขนาดเล็กสำหรับรับประทานอาหารและม้านั่งขนาดเล็ก2ตัวถัดจากชั้นวางไฟ แม้ว่าไม้และพลาสติกถูกใช้ไปหลายร้อยชิ้น แต่ชีวิตก็สะดวกสบายมากขึ้น ในเวลานี้ลูกหมีกำลังคร่ำครวญอยู่ข้างนอก ซูคานรีบออกไปดูเขา ลูกหมีกำลังนอนอยู่บนปลาทะเลที่มีความยาวมากกว่า1 เมตรบนกระดาน ท่าทางนี้รู้สึกแปลกๆเล็กน้อย ซูคานรีบขยี้ตาบัดซบนี้ดูเหมือนจะเป็นปลาทูน่าครีบน้ำเงิน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลูกหมีใช้พลังงานมากขนาดนี้ ร่างหมีทั้งตัวของอ่าวซีซี่นอนอยู่บนปลาถึงอย่างนั้นเขาก็แทบจะจับมันไว้ไม่ได้ ปลาเขย่าร่างของลูกหมีกระโดดไปมาบนกระดานเรือซึ่งตลกมาก เขากลอกตาอย่างโกรธจัดแต่ก็ตกตะลึงที่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ซูคานรีบไปดึงปลาออกและมองอย่างระมัดระวังมันกลายเป็นปลาทูน่าครีบน้ำเงิน นี่คือปลาชั้นสูงที่เรียกว่าปลาที่ดีที่สุด ซูคานจดจำคุณค่าของปลาชนิดนี้ได้อย่างชัดเจน เป็นปลาที่ขายเป็นกรัมปลาตัวใหญ่ขนาดนี้มูลค่าหลายล้านแน่นอน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับพรเช่นนี้เมื่อฉันมาที่ทะเลแห่งนี้ ไอ้หนูทำได้ดีวันนี้นายโชคดี อุ้งเท้าเล็กๆของลูกหมีดึงมือของซูคานและลูบเบาๆ ความคิดแรกของซูคานคือไม่ขายมันอย่างแน่นอน จากสถานการณ์ปัจจุบันของผู้รอดชีวิตเหล่านี้ ราคาของปลาชนิดนี้อาจไม่สามารถซื้อได้แม้แต่กรัมเดียว ของดีแบบนี้ต้องกินเอง แม้แต่ซูคานยังรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถซื้อปลาราคาแพงได้ก่อนที่จะข้ามมาโลกนี้ ปลาทูน่าเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดสำหรับการทำซาซิมิ และเนื้อนุ่มละลายในปากของคุณ เนื้อปลามีเส้นไขมันชัดเจนและมีกลิ่นหอม ปริมาณไขมันในเนื้อทูน่าครีบน้ำเงินสามารถเข้าถึงได้ถึง 15% ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างยิ่ง เนื้อปลามีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากกว่าปลาชนิดใดๆและมีกรดอะมิโนหลายชนิดรวมทั้งกรดอะมิโน 8 ชนิดที่ร่างกายมนุษย์ต้องการ อุดมไปด้วยวิตามินเหล็กแคลเซียมไอโอดีนและแร่ธาตุอื่นๆและธาตุต่างๆ เนื้อปลาทูน่าครีบน้ำเงินยังช่วยเพิ่มความจำ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์และมีผลพิเศษในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือด เพียงแค่พูดถึงสารอาหารที่อุดมไปด้วย มันก็ได้แสดงให้เห็นแล้วถึงคุณค่าของมัน ซูคานแบ่งปลาออกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง อ่าวซีซี่ได้วางหม้อไว้บนตะแกรงแล้วน้ำลายไหลรอให้ซูคานแบ่งมันออก น่าเสียดายถ้าปลาดีๆแบบนี้ถูกตุ๋น ซูคานเหลือบมองไปที่กระทะเหล็กขนาดใหญ่และหยิบกระทะขนาดเล็กและตะแกรงเหล็กย่างขึ้นมา ซูคานวางปลาไว้ด้านบนทอดด้านนอกให้มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน ด้วยเตาไฟมหัศจรรย์นี้ประกอบกับส่วนผสมคุณภาพระดับไฮเอนด์นี่คือรสชาติที่สุดยอดของมัน ฉันเชื่อว่าแม้แต่นักชิมที่พิถีพิถันในระดับนานาชาติก็จะน้ำลายไหลเมื่อได้กลิ่นของปลาตัวนี้ อ่าวซีซี่รีบหยิบชิ้นหนึ่งขึ้นมาเกือบจะใส่เข้าไปในปากของเขา แต่เมื่อเขาเห็นว่าซูคานกำลังชิมรสของปลาคำเล็กๆเขาก็ต่อต้านความอยากที่จะกินมันและเริ่มชิมมันในคำเล็กๆ บทที่ 22 สนุกกับชีวิตเล่นกับฉลาม โอ้ยเครื่องหมายตัวหนอน เมื่อลูกหมีกัดคำแรกขนหมีทั่วร่างของเขาก็ชี้ฟูและดวงตาเล็กๆของเขาก็เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น รสชาตินี้อร่อยมากดีกว่าปลาที่ฉันเคยกินมาก่อน ลูกหมีน้ำตาไหลออกมาอย่างตื่นเต้น ในที่สุดก็เข้าใจว่าทำไมซูคานถึงชิงมัน เพียงแค่ชิมปลาที่อร่อยอย่างช้าๆเท่านั้นคุณก็จะสามารถชื่นชมความละเอียดอ่อนของมันได้ น่าสนุกจังเลย ซูคานก็เริ่มถอนหายใจทำให้เขารู้สึกว่าวันที่อยู่ในทะเลช่างสวยงามเหลือเกิน ลูกหมีตัวเล็กนอนบนตักของซูคานเขย่าเท้าของตัวเองหรี่ตาและเคี้ยวช้าๆชิมปลาทูน่า มันจะดีกว่านี้ถ้ามีไวน์แดงสักแก้ว แน่นอนว่าไวน์แดงไม่มีขายแต่ก็ไม่เลวถ้าจะใช้น้ำมะพร้าวแทน ซูคานออกไปข้างนอกใต้ซุ้มบนเรือ จิบน้ำมะพร้าวขณะอาบแดดและชิมเนื้อทูน่า อ่าวซีซี่ย้ายมานั่งเล็กๆและมานั่งข้างๆซูคานกินและดื่มขณะตกปลา ชีวิตคนคนนี้และหมีตัวนี้ช่างสุขสบายเหลือเกิน ถ้าให้คนอื่นเห็นต้องอิจฉาริษยาแน่ ไม่มีอันตรายใดหากไม่มีการเปรียบเทียบ และผู้รอดชีวิตคนอื่นๆจะต้องกัดฟันและใช้ชีวิต แม้แต่บางคนก็ยังกังวลเรื่องน้ำ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ก้าวหน้าพวกเขาไม่สนใจแม้แต่จะหาเสบียง โดยคิดว่าจะมีใครมาช่วยพวกเขา ใครสามารถนับคนประเภทนี้ที่ยอมสละตัวเองเพื่อช่วยคุณได้ แต่แพไม้ไผ่เล็กๆของพวกเขาถูกฉลามกัดดังนั้นพวกเขาจึงสามารถย่อตัวได้เพียงเล็กน้อย และคิดหาวิธีที่จะตกปลาหาฟืนเพื่อซ่อมแซมแพไม้ไผ่เล็กๆอย่างรวดเร็วไม่ใช่เพื่อบังคับให้พวกเขาไม่ทำอะไรเลย แต่หลังจากที่ซ่อมเสร็จฉลามก็กลับมากัดแพไม้ไผ่เล็กๆของพวกมันอีกครั้ง ซูคานเปิดหน้าจอสาธารณะของผู้รอดชีวิตในหนังสือหนังแกะ ตราบใดที่มีคนพูดติดอ่างได้ฉันจะขอบคุณสำหรับเงินจำนวนมากในอนาคต ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ โดยไม่คาดคิดนายหวังจะมีวันนี้ ตราบใดที่ฉันกระหายน้ำเลขาของฉันก็จะรีบซื้อกาแฟให้ฉัน แต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถแม้แต่จะดื่มน้ำบริสุทธิ์ ฉันคิดถึงเลขาของฉันทุกวินาที อย่างน้อยคุณก็ยังมีชีวิตอยู่เรือของฉันเกือบถูกฉลามกินและอีกไม่นานฉันจะตกลงไปในปากฉลาม ไม่มีหน่วยกู้ภัยจริงๆ หรือเราอยู่ในทะเลมีปัญหามาหลายวันแล้ว และเราไม่เห็นแม้แต่เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนกินอยู่หรือเปล่า ผู้รอดชีวิตหลายคนเริ่มโวยวายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเมามัน มันเป็นงานรื่นเริงครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามชีวิตกำลังเผชิญกับความสิ้นหวัง ดีกว่าที่จะสาปแช่งฟ้าดิน ผู้รอดชีวิตที่สิ้นหวังเหล่านั้นนั่งบนเรือประมงลำเล็ก มองดูท้องฟ้าและถอนหายใจปากแห้งและท้องของพวกเขาก็หิว เมื่อเขากระหายน้ำมากเขาก็นอนลงที่ข้างเรือจุ่มศีรษะลงไปในทะเลแล้วดื่ม แต่หลังจากเงยศีรษะขึ้นเขาก็อาเจียนออกมาอย่างน่ารังเกียจ ใครได้ชิมน้ำทะเลจะรู้ว่ากลืนลำบากและเค็มอย่างน่าขยะแขยง ในที่สุดผู้รอดชีวิตคนหนึ่งได้ดื่มน้ำทะเลและกินสาหร่ายเพื่อรักษาความกระปรี้กระเปร่าเล็กน้อย จากนั้นนอนบนแพไม้ไผ่ขนาดเล็กและมองดูท้องฟ้าอย่างสิ้นหวัง แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้กลิ่นหอมของดิน แล้วรีบลุกขึ้นและมองไปข้างหน้า เกาะกลายเป็นเกาะ หลังจากที่ผู้รอดชีวิตมึนงงอยู่2 วินาที เขาก็พายเรือด้วยมือของเขาแทบคลั่ง และตะโกนอย่างตื่นเต้นบนหน้าจอสาธารณะของผู้รอดชีวิต ในที่สุดป้าก็เจอเกาะแล้วพ่อจะได้ไม่ต้องหิวอีกต่อไป หลานชายที่เห็นแก่ตัวพ่อกำลังน้ำลายไหล เมื่อฉันขึ้นฝั่งจะมีอาหารและน้ำไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน ฉันจะไม่ให้อะไรคุณเมื่อคุณถามฉัน ฉันอยากจะมองดูคุณอย่างสิ้นหวัง 5,555 เขายืนขึ้นด้วยสุดกำลังและเดินไปที่ฝั่ง รุ่งอรุณแห่งความหวังมาถึงแล้วตราบใดที่คุณขึ้นฝั่งทุกอย่างก็จะอยู่ที่นั่น แต่เมื่อเขาก้าวออกจากแพไม้ไผ่เล็กๆเขาไม่รู้สึกว่าเหยียบผืนดินเลย และตกลงไปในทะเล ปากเลือดกัดเขาด้วยปากใหญ่และหลังจากเสียงร้องที่น่าสังเวชเลือดก็เต็มพื้นที่ขนาดใหญ่ของน้ำ เกาะนี้เป็นเพียงภาพมายาของความอ่อนแอสุดขีดในร่างกายของเขาหรืออาจเป็นภาพลวงตา แต่ไม่มีใครสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาพูดง่ายๆก็คือเขาถูกคัดออกแล้ว ซูคานมองไปที่หน้าจอสาธารณะของผู้รอดชีวิตและบุคคลนั้นก็ไม่เคยพูดอีกเลยและเดาว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเขาพบที่ดินจริงๆด้วยบุคลิกแบบนั้นเขาจะต้องอวดสิ่งที่เขาได้รับอย่างแน่นอน แต่เขาไม่เคยพูดอะไรอีกเลยไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนที่น้อยใจเขาต้องตาย ผู้รอดชีวิตที่เหลือก็คาดเดาด้วยความเห็นอกเห็นใจมากที่สุด อย่างไรก็ตามคนที่ไม่มีเสบียงและไม่สามารถอยู่รอดได้ก็จะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆไม่มีใครไม่ชอบอาหารและน้ำของตัวเองใครก็ตามที่อยู่รอดในทะเลนี้จนถึงขณะนี้รู้ว่าต้องเผชิญสถานการณ์แบบไหนจึงจะอยู่รอดสิ่งต่างๆเช่นมาดอนน่าได้จมลงไปในทะเลเพื่อให้อาหารฉลาม แน่นอนฉลามไม่กล่าวขอบคุณเธออย่างมากที่สุดเขาจะสะอึกและเก็บอึ บางทีเธออาจจะคิดว่าเธอผอมไม่พอที่จะยัดฟันฉลาม แม้แต่คนที่ร่ำรวยด้วยวัสดุก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้หลายครั้ง บางทีซูคานสามารถช่วยคนได้อีก 2-3 คนแต่คนโชคร้ายมากมายในมหาสมุทรจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่คนอื่นเพื่อช่วยตัวเองแต่เพื่อช่วยตัวเอง ซูคานหยิบผลไม้กระป๋อง2กล่องออกมาแล้วยื่นให้ลูกที่หมีนอนอยู่เงียบๆเฝ้าดูการตกปลาของลูกหมี ลูกหมีเริ่มเรียนรู้ที่จะฉลาดเขากดขอเกี่ยวเพื่อหาอะไรบางอย่างแล้วว่ายไปแกล้งฉลามที่ทะเล นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับอ่าวซีซี่การแกล้งฉลามทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากเขาไม่รู้ว่าเขาเริ่มเห็นฉลามเป็นของเล่นเมื่อไหร่ ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้มันสนุกที่จะยั่วยวนฉลามฉันกลัวว่ามันจะทำอย่างนั้นได้ ภายในไม่กี่วินาทีฉันเห็นว่าทะเลมีเสียงดังในทันทีและร่างสีขาวก็ว่ายออกมาจากทะเลตามด้วยสัตว์ยักษ์สีดำไล่ตามร่างสีขาวอย่างโกรธเคือง ซูคานไม่ได้กังวลว่าลูกหมีขาวจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่เจ้าตัวเล็กตัวนี้เร็วกว่าฉลาม หลังจากที่ฉลามเบื่อที่จะไล่ตามแล้วมันก็หยุดบนพื้นผิวทะเลเพื่อพักผ่อนและลูกหมีก็กลับมาเต้นด้วยใบหน้าเยาะเย้ย ฉลามหมดแรงและถูกบังคับให้ตามล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉลามเหนื่อยและไม่อยากไล่ตามลูกหมีจะว่ายไปด้านหน้ามันยั่วยุอย่างบ้าคลั่ง เมื่อฉลามตั้งใจใช้ลูกเล่นกับมันและมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตามทันในที่สุดมันก็หยุดเคลื่อนไหว หมีขาวตัวน้อยไม่สามารถทำร้ายมันได้ก่อนที่จะเปิดมัน ลูกหมีก็จิ้มจมูกแล้วเตะตูดอีกครั้งแต่ฉลามยังมีชีวิตอยู่และสบายดี ตรงกันข้ามเขาโกรธมากกรีดร้องราวกับว่าคุณกำลังทำมันคุณเป็นฉลามทำไมคุณถึงไร้ค่าเช่นนี้ ลูกหมีเพียงแค่ปีนขึ้นไปบนหลังฉลามโดยตรงและยกขาของเขาขึ้นอย่างเกียจคร้านเพื่ออาบแดด บทที่ 23 ออโรราปรากฏขึ้นคำเตือนวิกฤตลูกหมีอย่าเล่นสิใบหน้าของซูคันเต็มไปด้วยความโกรธและอดไม่ได้ที่จะแนะนำแม้ว่าลูกหมีจะเล่นกับฉลามได้แต่คนธรรมดาจะเดินไปตามแม่น้ำโดยไม่ให้รองเท้าเปียกได้อย่างไร หลังจากกรีดร้องด้วยความปิติยินดีกับการยั่วยุและตบตูดฉลามกรีดร้องใส่มันไปทั่วทะเล ไม่นานนักขณะที่ลูกหมียังเล่นอยู่สหายของฉลามก็มาล้อมลูกหมีรีบกระโดดลงทะเลเพื่อว่ายกลับไปที่เรือด้วยความตกใจ ซูคานอยากจะลงไปช่วยมันแต่อ่าวซีซี่ก็ยังมีความสามารถอยู่บ้างและเขาก็หนีจากปากฉลามสองสามตัว โชคดีที่ไม่มีอันตรายใดๆเขาเกือบตกลงไปในปากฉลามหลายครั้งแต่ก็กลับขึ้นเรือได้อย่างปลอดภัย ว้าวเครื่องหมายตัวหนอนลูกหมีดูหวาดกลัวมีอุ้งเท้าหมีสองข้างกอดที่ต้นขาของซูคานกรีดร้องอย่างเกรี้ยวกราด ดูสิคุณจะไม่ประมาทอีกต่อไปซูคานอดไม่ได้ที่จะเคาะมันลงบนหัวของมันและเด็กชายก็เงยหน้าขึ้นและพ่นลมหายใจออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เมื่อเห็นคันเบ็ดกดลงอ่าวซีซี่รีบวิ่งไปเก็บเบ็ดตกปลาและตกปลาต่อ แน่นอนเมื่อมองดูฉลามที่ว่ายไปรอบๆลูกหมีก็ตะโกนใส่พวกมันอย่างไม่มั่นใจ เมื่อเห็นว่าลูกหมียังกระตือรือร้นที่จะไปทะเลเล็กน้อยและมีปัญหากับฉลามเหล่านั้นซูคานก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แต่โชคดีที่เด็กชายยังมีค่าความหวาดกลัวอยู่ในใจ เมื่อมองไปที่มันซูคานเห็นมันกำกรงเล็บเล็กๆของมันด้วยความโกรธตะโกนใส่ฉลามซูคานนอนอยู่บนเก้าอี้แล้วส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ด้วยสอหายตัวนี้ชีวิตคือความสนุกมากมายแสงแดดสีทองสาดส่องกระทบบนเรือและตกลงบนร่างของลูกหมีขนหนาของมันปลิวไสวไปตามสายลม ซูคานรู้ดีว่าทำไมจู่ๆมันก็เติบโตขึ้นมาทั้งหมดนี้เกี่ยวกับการกินทูน่าครีบน้ำเงิน ซูคานยังค้นพบหลังจากรับประทานอาหารว่าปลาทูน่าครีบน้ำเงินยังมีคุณภาพระดับทอง และมีผลในการช่วยให้ผู้รอดชีวิตปรับปรุงร่างกายให้สดชื่นและฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย แม้แต่ซูคานก็ยังรู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังและเขาต้องการฉีกฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วยมือเปล่า แต่ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ก็คือมนุษย์สามารถยับยั้งความปรารถนาของตนเองได้ ฉลามค่อนข้างไร้สาระเกินไปท้ายที่สุดมันคือโลกของฉลามในมหาสมุทรลูกหมีจับปลาได้2-3ตัวอย่างรวดเร็วและเมื่อมันใกล้จะมืดมันวิ่งมาหาเขาพร้อมกับปลาตัวน้อยอย่างตื่นเต้น ซูคานหยิบตาข่ายปลาและมองเข้าไปข้างในคราวนี้ลูกหมีจับปลาได้6ตัว และครั้งนี้พวกมันไม่ได้เป็นปลาทะเลธรรมดามีแต่ทูน่าครีบน้ำเงิน6ตัว แม้ว่าพวกเขาจะเล็กมากแต่6ติดต่อกันก็ค่อนข้างน่าประทับใจ โชคดีจังเป็นไปได้ไหมที่จะมีปลาทูน่าอยู่แถวนี้ซูคานมองไปที่คุณภาพของพวกมันปลาทูน่าครีบน้ำเงินทั้ง6เป็นเกรดเงินและทั้งหมดมีผลในการช่วยให้ผู้คนฟื้นฟูความแข็งแรงทางร่างกายสุขภาพและสภาพจิตใจ โอ้ยเครื่องหมายตัวหนอนลูกหมีนั้นกระโดดไปมาโต้เถียงกันเรื่องการกินปลาซูแคนหยิบปลาขึ้นมาและไปจัดระเบียบมัน โชคดีที่ระดับของปลาทูน่านี้ไม่สูงไม่อย่างนั้นคืนนี้ถ้าคุณกินทูน่าอีกคุณไม่จำเป็นต้องนอนตอนกลางคืนคุณต้องต่อสู้กับฉลามทั้งคืน เป็นไปไม่ได้ที่จะแลกเปลี่ยนปลาที่มีคุณภาพนี้อย่างน้อยตอนนี้ซูคานยังไม่รวยพอ วางปลาย่างทั้งหมดบนตะแกรงไฟลูกหมียืนอยู่ข้างๆจ้องมองไปที่ปลาย่างน้ำลายไหล ค่ำลงมีคนคนหนึ่งและหมีหนึ่งตัวบนเรือพร้อมกับกองไฟ ว้าวเครื่องหมายตัวหนอนทันใดนั้นลูกหมีก็หย่อนปลาลงในปากของเขาลุกขึ้นตัวตรงขดกรงเล็บเล็กๆของเขาและตะโกนออกไปแต่ไกล ลูกหมีรู้สึกตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดซูคานเงยหน้าขึ้นและมองไปในระยะไกลท้องฟ้าทางทิศตะวันตกส่องสว่างพร่างพรายงดงามมากมันเต็มไปด้วยแสงหลากสีสัน ปรากฏว่าเป็นแสงออโรราซึ่งเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นภาพที่สวยงามเช่นนี้ ในขณะที่ดื่มด่ำกับทิวทัศน์ที่สวยงามหัวใจของซูคานเริ่มกระสับกระส่ายเล็กน้อยและการเคลื่อนไหวของปลาในมือของซูคานก็ช้าลงเช่นกัน ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่ดีที่จะมองเห็นแสงออโรราในทะเลนี้ มีคำกล่าวที่ว่าเมื่อแสงออโรราปรากฏขึ้นภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย หากการโต้แย้งนี้ถูกทิ้งไว้ในโลกของอดีตซูคานแน่ใจเลยว่าเขาไม่เชื่อและแสงออโรราก็จะขอปรากฏขึ้นบ่อยครั้งในหลายๆที่ แต่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นี้ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีพลังที่น่าเหลือเชื่อซ่อนอยู่ แต่ซูคานมองไปที่เรือของตัวเองแม้ว่าจะมีฉลามหลายสิบตัวมาล้อมพร้อมๆกันเขาก็จะไม่ตื่นตระหนกเลย ซูคานหยิบผลไม้กระป๋อง2กล่องออกจากโกดังหลังจากกินปลาแล้วโยน1กล่องให้ลูกหมี ลูกหมีดูกังวลเล็กน้อยกับผลไม้กระป๋องอาหารที่เขากินวันนี้มีประโยชน์มากกว่าเล็กน้อยแต่โดยหลักการแล้วจะไม่เสียเปล่าเขายังเปิดผลไม้กระป๋องกิน กินไม่หมดเรื่องหนึ่งแต่กินต่อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ลูกหมีคิดว่ายังกินได้นิดหน่อยเมื่อกินไม่ได้แล้วเขาก็มองไปที่ผลไม้กระป๋องครึ่งกล่อง เด็กน้อยคนนี้ยังเป็นหมีที่โหดเหี้ยมหลับตาแล้วอ้าปากกว้างและเพียงแค่เทผลไม้กระป๋องเข้าไปในปากของเขา ซูคานนิ่งอึ้งอยู่พักหนึ่งเจ้าตัวเล็กจะไม่ถุยน้ำลายออกมาอีก ยิ่งเห็นเจ้าตัวเล็กกินปลาลงท้องแล้วกลืนผลไม้กระป๋องเข้าไปอีก ซูคานไม่มีความอยากอาหารเลยมันน่าขยะแขยงจริงๆสำหรับเด็กชายคนนี้ ช่วยนึกถึงความรู้สึกของคนข้างๆได้ไหมเด็กชายอิ่มแล้วเรอออกมาตบท้องของเขาและนอนราบกับพื้นอย่างพึงพอใจ ดูเหมือนเป็นหมีที่เกียจคร้านนอนอาบแดดอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ไม่ขยับเขยื้อน เมื่อมองดูเรือทั้งลำเต็มไปด้วยแสงจันทร์แต่เรือลำนี้ใหญ่เกินไปและแสงจากเปลวเพลิงก็ไม่สามารถปกคลุมเรือได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในท้องทะเลนี้คือความเหงาความหนาวและความมืดมิดในยามค่ำคืน ตอนนี้เรือได้ขยายออกไปมากแล้วก็ถึงเวลาสร้างสิ่งที่สามารถส่องแสงได้ แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างแท่นวางไฟตะแกรงไฟกินไม้มากเกินไปเราควรหาวิธีทำอย่างอื่นที่ส่องแสงได้ เปิดร้านสร้างหนังสือหนังแกะหากเป็นไปได้ซูคันต้องการสร้างหลอดไฟ 2-3 ดวงโดยธรรมชาติแต่นี่เป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ตอนนี้ทุกคนยังคงใช้ตะแกรงไฟเพื่อให้ความร้อนและแม้แต่บางคนก็ไม่ได้ใช้ตะแกรงไฟด้วยซ้ำ ถ้าจะทำเป็นหลอดไฟก็เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินไปจริงๆตอนนี้เทียบเท่ากับยุคดึกดำบรรพ์ยังเร็วไปที่จะเข้าสู่ยุคไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงว่าหลอดไฟจะผลิตได้หรือไม่ พูดเรื่องผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวก็ลำบากแล้วเครื่องมือผลิตไฟฟ้าสามารถขึ้นไปในมหาสมุทรได้อย่างไร คุณไม่สามารถใช้น้ำทะเลเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้แม้ว่าจะเป็นไปได้แต่เขาอาจจะไม่สามารถทำมันด้วยวัสดุที่เขามีอยู่ในปัจจุบันได้ เขาปัดเป่าความคิดเกี่ยวกับชีวิตในเมืองสมัยใหม่และจำโคมไฟที่แขวนไว้ที่ประตูเมืองมาก่อน ของแบบนี้ต้องทำแค่เทียนไขเท่านั้นดูสภาพการก่อสร้างโคมภายในร้านไขมันฉลามหนึ่งไม้หนึ่ง ข้อกำหนดนี้ต่ำพอจริงๆซูคานเพิ่งฆ่าฉลามมาก่อนและต้องมีไขมันจำนวนมาก บทที่ 24 การหายตัวไปอย่างสงบสึนามิมาถึง ซูคานเคยคิดเกี่ยวกับการใช้ไขมันฉลามตัวนี้มาก่อนแต่ตอนนี้มันมีประโยชน์แล้ว เมื่อดูสินค้าคงคลังของตัวเองมีไขมันปลาฉลาม15 ชิ้น ส่วนไม้เขามีมากกว่านั้นเมื่อพูดถึงการสร้างซูคานนำไขมันปลาฉลามและไม้ออกมาเลือกทำทันที ผ่านไปครู่หนึ่งวัตถุก็หายไปและมีโคมสีแดงอีกสีดวงปรากฏขึ้นที่จุดนั้น แม้ว่าคุณภาพของตะเกียงนี้จะไม่ค่อยดีนักแต่ตามระบบตะเกียงนี้จะไม่ดับแม้ว่าน้ำจะเข้า ตะเกียงสามารถใช้ได้1 สัปดาห์จนกว่าวัสดุจะหมดเมื่อพิจารณาจากวัสดุที่เหลืออาจใช้เวลาเกือบ1 เดือนและจะไม่มีความมืดมิดในคืนของเดือนนี้ ลูกหมีมองดูโคมอย่างมีความสุขหันกลับไปรอบๆและแหย่ด้วยกรงเล็บเล็กๆของเขา ซูคานแขวนโคมไว้ที่มุมทั้งสี่ของเรือ เรือทั้งลำสว่างไสวและมีโคมไฟอยู่ตรงกลาง บริเวณโดยรอบสว่างขึ้นห่างออกไปกว่า 10 เมตร เหตุผลที่ซูคานสร้างโคมนี้ไม่ใช่ความตั้งใจ แต่รู้สึกว่าจำเป็นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ได้เห็นแสงออโรราแล้ว ซูคานยิ่งมั่นใจมากขึ้นในการจุดไฟในความมืด อย่างน้อยก็ทำให้รอบๆเรือสว่างขึ้น หากมีฉลามมาจู่โจมในตอนกลางคืนซูคานสามารถค้นหาได้ทันทีว่ามีฉลามอยู่กี่ตัวและระมัดระวังตัว เพื่อป้องกันอุบัติเหตุซูคานยังได้หยิบไม้และพลาสติกจำนวนหนึ่งโหลออกมาเป็นพิเศษและซ้อนไว้บนเรือ หลังจากยืนยันว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ ซูคานถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ในใจเล็กน้อย อะไรจะเกิดขึ้นให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินทั้งหมดที่เขาทำได้คือเตรียมความพร้อมวางพร้อมทุกอย่าง ซูคานนอนบนเก้าอี้และผิงไฟถูท้องของเขาและหยิบหนังสือหนังแกะขึ้นมา ลูกหมีรีบขึ้นไปบนเก้าอี้ทันทีและหมีทั้งตัวก็นอนอยู่บนร่างของซูคาน จับเขาไว้แน่นด้วยอุ้งเท้าเล็กๆสองข้าง หัวของเจ้าตัวน้อยเอนไปข้างหน้าจ้องหนังสือหนังแกะและอ่านกับซูคาน แม้ว่าจะไม่เข้าใจแต่รูปลักษณ์ในเวลานี้ดูเหมือนลูกหมีที่ดีที่รักการเรียนรู้ หากคุณใส่แว่นนี่คือผู้เชี่ยวชาญ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การดูถูก ซูคานเปิดหน้าจอสาธารณะของผู้รอดชีวิตและดูการสนทนาของผู้อื่น แม้ว่าฉันจะมองไม่เห็นผู้คนในมหาสมุทรนี้ แต่ฉันมองเห็นคำพูดของคนอื่นและฉันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว ในที่สุดฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำ อาหารที่ฉันเอาออกมาจากถังไม้รอบๆก็เพียงพอแล้วสำหรับฉันที่จะอยู่รอด เพราะฉันอยากจะขยายเรือเมื่อฉันรู้สึกหิว และวัสดุรอบๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อุดมสมบูรณ์ เอกมากไหมฉันเพิ่งเริ่มขยายเรือตอนนี้ยาว6 เมตรแล้วของคุณล่ะ ของฉันยาวแค่8 เมตรและกว้าง5 เมตรเท่านั้น ฉันไปเสบียงของคุณรวยเกินไปฉันรู้ว่าฉันต้องขยายก่อนเสบียงทั้งหมดของฉันถูกแลกเปลี่ยนเป็นอาหารและน้ำ สิ่งเดียวที่เหลือก็เพียงพอแล้วที่จะชดเชยกับแผ่นกระดานเรือที่เสียหายของฉลาม ซูคันที่เกียจเกินกว่าจะอ่านมันอีก ปิดหนังสือหนังแกะแล้วไม่พูดอะไร บรรยากาศบนนี้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด บางคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเล็กน้อย เช่นเดียวกับกลุ่มเพื่อนที่มีชื่อเสียงในชีวิตก่อน และพวกเขาก็เริ่มอวดชีวิตของตัวเอง แต่ซูคันไม่คิดว่าการอวดดีแบบนี้จะมีความหมายอะไร ไม่มีใครรู้จักใครไม่มีใครเห็นใครและคนที่ไม่รู้ว่าจะอวดถี มีคนพูดถึงหนังสือหนังแกะแทบทุกนาที นี่เป็นเหมือนการเยียวยาทางใจของผู้รอดชีวิต และเหมือนกับผู้ที่ถือโทรศัพท์มือถือและสนทนาอยู่ตลอดเวลา เหนือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หากมีเพียงคนเดียวจริงๆบางทีฉันอาจอยู่ไม่ได้จริงๆฉันไม่เห็นความหวังใดๆ แม้ว่าพวกเขาจะคุยกันซูคานแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเสียเวลาของพวกเขาเอง เป็นการดีกว่าที่จะค้นหาเสบียงเพื่อทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นในเวลานี้ แต่ยกเว้นซูคันที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงแล้วคนอื่นจะรับสัตว์เลี้ยงมาจากไหน แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องแปลกซูคันจำได้จากหนังสือหนังแกะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเลี้ยงปลาและไส้เดือนจำนวนมาก ซูคันถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมองไปยังทะเลในระยะไกล เมื่อไหร่จะได้เห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ โอ้ยเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าเห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นๆในอนาคตโดยเฉพาะสาวสวย ซูคันไม่รอที่จะพูดจบแต่เด็กชายก็กระโดดขึ้นจากเขาทันที เท้าเอวของเขาด้วยท่าทางไม่สบายใจ อ้าวซีซี่ลืมไปว่าเธอเป็นหมีตัวเมียแต่คุณไม่ใช่มนุษย์หมีขาวน้อยพูดไม่ออกกับคำพูดของซูคานตบหัวเล็กๆของมัน แม้ว่าซูคานจะตั้งตารอที่จะได้เห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นๆแต่เขาก็มีใจต่อต้านมาก เป็นเรื่องปกติที่จะต้องการเห็นผู้คนแต่ถึงแม้เขาจะพบกับคนอื่นจริงๆซูคานก็จะไม่แตะต้องพวกเขาอย่างลึกซึ้งเกินไปอย่างแน่นอน ส่วนพวกเขาต้องการมาเป็นเจ้าของเรือนั้นมันเป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่านั้นอีก แม้แต่สาวสวยซูคานต้องพิจารณาอย่างรอบคอบคนที่เอาตัวรอดในทะเลนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความภาคเพียรและจิตใจที่เข้มแข็งมาก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เด็กผู้หญิงที่อ่อนแอจะพูดว่าคนแบบนั้นคงเป็นอาหารฉลามไปนานแล้ว หัวใจแยกออกจากพุงซูคานจะไม่เชื่อคนที่มีความภาคเพียรเช่นนี้ล้วนเป็นผู้ศรัทธาในชายและหญิง เขาอยากจะกลับไปที่ห้องเพื่อนอนแต่ซูคานก็ผอลอยอหลับไปบนเก้าอี้หลังจากรับประทานอาหาร และเขาต้องการที่จะอยู่ข้างนอกคืนนี้เพื่อที่เขาจะสามารถโต้ตอบได้ทันเวลาหากมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเห็นว่าซูคานหลับอยู่โดยเอียงศีรษะลูกหมีขาวย่องกลับไปที่ห้องหยิบผ้าห่มออกมาวางบนตัวเขา หลังจากนั้นมันก็เข้าไปกอดซูคานแน่นและผอลอยอหลับไปเมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบสนอง ลมค่อนข้างเย็นในตอนกลางคืนคลื่นในทะเลก็ซัดไปเรื่อยและเรือไม้ไผ่ลำเล็กๆก็ลอยขึ้นลงทะเล คลื่นทะเลพัดชนเรือแล้วม้วนกลับซูคานนอนหลับสนิทและทันใดนั้นรู้สึกว่าหน้าของเขาลื่นราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเลียเขาอยู่ หลังจากลืมตาแล้วเขาไม่สบายใจมากที่จะเห็นลูกหมีอยู่ในอ้อมแขนของเขา โอ้ยเครื่องหมายตัวหนอนกรงเล็บหมีน้อยสองข้างกำเสื้อผ้าของเขาแน่นสั่นไปทั้งตัวเลียอย่างเมามันที่มุมใบหน้าของเขา เจ้าตัวเล็กฝันร้ายเหรอซูคานขยี้ตาจากนั้นเขาก็เห็นเสี่ยวซีที่กำลังตื่นตระหนกมองไปไกลๆ รีบยกผ้าห่มมองไปในระยะไกลนั้นอะไรความสูงของระดับน้ำทะเลที่พุ่งสูงขึ้นในระยะไกลนั้นเหมือนกับตึกสูงแอร์ละมันเคลื่อนที่มาในทิศทางของเขาตลอดเวลา สึนามิซูคานตกใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของออโรราอย่างไม่ได้ตั้งใจจะพิสูจน์ให้เห็นถึงความตื่นตระหนกของเขา ท้องฟ้าในระยะไกลมีฟ้าแลบและฟ้าร้องส่องสว่างกินพื้นที่ขนาดใหญ่บนท้องฟ้าส่องแสงสีฟ้าและสีขาวอย่างต่อเนื่อง เมื่อเมฆฝนใกล้เข้ามาฝนยังคงโปรยลงบนเรือเหมือนถั่ว เสียงแตกของฟ้าร้องน่ากลัวมากและลูกหมีก็กลัวมากจนต้องกระโดดมาหาซูคานตัวสั่นไปทั้งตัวกลัวที่จะลืมตา ฮะทันใดนั้นฟ้าร้องขนาดใหญ่ก็ตกลงมาบนพื้นผิวของทะเลที่อยู่ไม่ไกลและทะเลก็ระเบิดทันที บทที่ 25 พายุฝนฟ้าคะนองและสึนามิการพลิกฟื้นเอาชีวิตรอด เหนือทะเลนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าสึนามิและพายุฝนฟ้าคะนองอีกแล้ว ใบหน้าของซูคานค่อยๆเคร่งเครียดเขานำทุกอย่างที่อยู่บนเรือเก็บในโกดังของเขาเองทันที เขาโล่งใจหลังจากเก็บตะแกรงไฟเครื่องกรองน้ำทะเลโคมไฟเก้าอี้อ่างไม้และอื่นๆแล้วเท่านั้น ทันทีที่ซูคานเก็บสิ่งเหล่านี้ออกไปเขาเหลือบมองฟ้าแลบและฟ้าร้องโดยไม่ได้ตั้งใจ ในระยะไกลสุดขั้วดูเหมือนจะมีเงาสีดำขนาดใหญ่มากเคลื่อนตัวอยู่ใต้ทะเลแอร์ละมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะประเมินว่ามันใหญ่แค่ไหน เมื่อชำเลืองมองคุณจะเห็นได้เพียงคร่าวๆเท่านั้นราวกับว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ หลังจากที่สายฟ้าตกหายไปก็มีเสียงทะเลสาดกระเซ็นไปทางเงาดำนั้น หัวใจของซูคานค่อนข้างเคร่งขรึมมันคืออะไร ซูคานเก็บข้าวของของตัวเองไว้ทั้งหมดซูคานมองดูเรือใต้ฝ่าเท้าของเขาและถึงกับต้องการเก็บเรือเมื่อสึนามิมา เขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียอะไรเพราะสึนามิแต่แล้วเขาก็ทำได้แค่กระโดดลงไปในทะเลกับลูกหมีน้อยของเขาเท่านั้นแม้ว่าเขาจะสามารถอยู่รอดได้ในทะเลได้แต่ก็เสี่ยงเกินไป สำหรับสึนามิขนาดใหญ่เช่นนี้เราคงต้องมาดูสถานการณ์กันในภายหลัง ยังมีเวลาอีก 2-3 นาทีก่อนเกิดสึนามิ แอลมันจะไม่มาหาเขาทันทีมองดูคลื่นพุ่งเข้าหาเขาเขาหยิบหนังสือหนังแกะออกมา ซูคานต้องการรู้ว่านี่เป็นภัยพิบัติระดับท้องถิ่นหรือระดับโลก มิฉะนั้นโลกนี้จะไม่กลายเป็นโลกที่ต่อต้านเขาหรือ พระเจ้ายังมีสึนามิอยู่ฉันจะรอดอไหม มันดังมากฉันกลัวมากในที่สุดวัตถุดิบที่ฉันรวบรวมมา โอ้โอ้โอ้เรือข้ากำลังจะจมจะมีใครมาช่วยข้าหรือไม่ เรือยาว8 เมตรของฉันถูกแยกออกโดยทะเล ในที่สุดฉันก็ต้องสร้างเรือใหม่ลำหนึ่ง ซูคานเก็บหนังสือหนังแกะดูเหมือนว่านี่เป็นหายนะสำหรับทั้งโลก โลกนี้ช่างโหดร้ายอย่างไม่คาดฝัน นี่ก็เป็นการบอกให้ผู้รอดชีวิตเหล่านั้นรู้ว่าวิกฤตมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและไม่คาดฝัน ตราบใดที่มีการรวบรวมวัสดุมากมายและเรือมีขนาดใหญ่เพียงพอ การสูญเสียส่วนหนึ่งจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่สำหรับคนที่ต้องการอยู่อย่างสงบสุขในวันธรรมดานั้นเป็นทุกข์อย่างมาก สันนิษฐานว่าผู้รอดชีวิตโดยเรือที่ยังไม่ได้ขยายจะไม่มีถึง1 ใน 10 เมื่อเผชิญกับภัยพิบัติแบบนี้ทุกคนตกอยู่ในอันตรายการรอความช่วยเหลือเท่ากับการรอความตาย ผู้รอดชีวิตบางคนใช้ประโยชน์จากการมาถึงของสึนามิเพื่อนำเสบียงทั้งหมดออกอย่างรวดเร็วและขยายเรือประมงของตนเอง วัตถุดิบหมดทันทีดีกว่าตาย เมฆดำขนาดใหญ่พร้อมกับฟ้าร้องสายฟ้าและสึนามิกำลังเข้าใกล้ซูคานอย่างรวดเร็ว ในที่สุดซูคานก็ยืนยันว่าไม่มีสิ่งใดเหลือบนเรือแล้ว แต่ไม่สามารถเก็บห้องพักเพียงห้องเดียวลงในโกดังได้ เว้นแต่ว่าจะแยกส่วน เขากำลังคำนวณอย่างรวดเร็วว่าจะทำอย่างไร และเขาต้องต่อสู้กับภัยพิบัตินี้ให้ถึงที่สุด แต่เหนือมหาสมุทรนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่จะต่อสู้กับฉลามในทะเล พวกเขาจะต่อสู้กับภัยธรรมชาติได้อย่างไร ลูกหมีนอนอยู่บนร่างของเขาและส่งเสียงคร่ำครวญ ดวงตาเล็กๆของเขากลิ้งไปมาเพราะกลัวว่าจะถูกคลื่นสึนามิกลืนกิน แค่รอให้สึนามิมา หลังจากสึนามิมาถึงเรือไม้ไผ่ลำเล็กและบ้านไม้ของตัวเองจะต้องถูกทำลายล้างและหายไป แม้ว่าคุณจะสามารถอยู่รอดได้แม้ว่าคุณจะรีบลงไปในทะเล แต่คุณจะอยู่รอดในถิ่นทุรกันดารได้อย่างไร หรือคุณยอมรับมัน เรือไม้ไผ่ลำเล็กเป็นไม้จำนวนมาก แม้แต่ซูคานก็รู้สึกลำบากใจ ซูคานรู้สึกว่าเขาไม่เต็มใจมากแต่เขาทำได้เพียงยืนบนเรือและเฝ้าดูสึนามิในระยะไกล สึนามิทำให้คลื่นซัดสูงขึ้นเรื่อยๆและเรือก็ลอยขึ้นลงหลายครั้งโดยน้ำทะเลที่ไหลเชี่ยว ซูคานจับเรือไว้แน่นเพื่อไม่ให้ล้ม ลมแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้เสื้อผ้าของซูแคนส่งเสียงหวีดหวิว ขนบนร่างของลูกหมีถูกพัดปลิวและมองเห็นฉลาม2-3ตัวในระยะไกลที่ว่ายหนีไปอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้สายฟ้าที่ดูเหมือนจะฉีกพื้นที่เป็นประกายและระเบิดในท้องฟ้าอันไกลโพ้นในทันใด ในเวลานี้ท้องฟ้าทั้งหมดถูกจุดไฟทำให้โลกสว่างไสวในทันที คลื่นยักษ์ซัดเข้ามาทันทีและเรือไม้ไผ่ลำเล็กก็ลอยขึ้นไปในทันที ช่วงเวลาที่ซูคานคว้าเรือไว้กลางอากาศดวงตาของเขารีลงและมองไปในระยะไกล ในขณะนั้นเขาดูเหมือนจะเห็นเกาะอยู่ไกลๆ ไม่ผิดใช่ไหม ฟ้าร้องและฟ้าผ่าบนท้องฟ้าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทะเลและท้องฟ้าทั้งหมดจะสว่างไสว น่าเสียดายที่คลื่นใหญ่เกินไปจนบังสายตาของซูคานและเขามองไม่เห็นด้านข้างของคลื่น เมื่อเห็นเกลียวคลื่นซัดมาอีกระลอก คุณสามารถใช้มันพัดส่งเรือไม้ไผ่ลำเล็กๆไปอีกครั้งเพื่อให้คุณมองเห็นเกาะกลางอากาศได้อย่างระมัดระวัง ปล่อยให้ลูกหมีจับเอวตัวเองแน่นๆเขาจะต้องเห็นจุดยอดของคลื่นนี้อย่างชัดเจน โดยการหาว่าเกาะนี้สามารถหลบภัยจากพายุและเกลียวคลื่นของสึนามิได้หรือไม่ เขาจึงจะหาทางได้ เมื่อคลื่นเข้ามาใกล้ซูคานก็ย่อตัวลงและคว้าเรือไม้ไผ่ลำเล็กไว้แน่น จ้องมองไปในทิศทางนั้นด้วยดวงตาที่แคบลง ในขณะที่คลื่นทะเลซัดขึ้นเรือก็พุ่งสูงขึ้นกว่า 10 เมตร นี่ทำให้ซูคานและอ่าวซีซี่รู้สึกจุกมาก ดีที่พวกเขามีร่างกายที่ดีไม่เช่นนั้นคงตายแน่ ทันทีที่เรือบินขึ้นไปในอากาศซูคานมองไปทางเกาะและสึนามิอย่างเคร่งขรึม แสงจากฟ้าและฟ้าผ่าทำให้เห็นหน้าเกาะชัดเจน นี่ยังทำให้เขาแน่ใจด้วยว่าเขามองไม่ผิดแน่ แท้จริงแล้วมันคือเกาะที่ใหญ่กว่าเกาะที่เขาเคยลงจอดมาก่อน สึนามิมาจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก และเกาะอยู่ทางทิศใต้ ตามทิศทางของสึนามิเกาะแห่งนี้สามารถหลีกเลี่ยงคลื่นแห่งภัยธรรมชาตินี้ได้ วินาทีที่เรือล่มหัวใจของซูคานขยับและมีความหวัง ซูคานยังคิดออกเรื่องกฎของสึนามิของโลก ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่มหาสมุทร นี่ควรจะเป็นการขจัดความโกลาหลของผู้รอดชีวิตจากทะเลในโลกนี้ แม้ว่ามันจะโหดร้ายแต่ก็ไม่นานเท่ากับความเจ็บปวดในระยะสั้น มันมาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตที่ยากไร้และลดความเจ็บปวด คิดแบบนี้น่าจะดีกว่าใครเป็นคนกำหนดสิ่งนี้กฎของโลกนี้ ดูเหมือนว่าที่ดินเป็นที่เดียวที่เขาสามารถหลบหนีจากภัยธรรมชาติได้ ซูคานไม่ลังเลอีกต่อไปและเรียกลูกหมีทันทีเพื่อเตรียมพายเรือและต่อสู้กับภัยธรรมชาติ เมื่อฉันเข้ามาในโลกนี้มันเป็นการต่อสู้กับพระเจ้า คุณสามารถอยู่ได้ดีเมื่อคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังของมหาสมุทร ถ้าภัยธรรมชาติทำลายตัวเองคุณจะพิชิตมหาสมุทรนี้ได้อย่างไร โอ้ยเครื่องหมายตัวหนอน ลูกหมีกระโดดลงจากตัวเขาและเห็นความจริงจังของซูคานเขาไม่กลัวอีกต่อไปและพร้อมที่จะต่อสู้ มันหยิบกระบองทองคำจากซูคานและกระบองทองคำนี้ได้เปลี่ยนไม้พาย แต่พายเพียงอันเดียวไม่เพียงพอ ซูคานเปิดหนังสือหนังแกะทันทีและพบเงื่อนไขในการสร้างไม้พาย สิ่งที่จำเป็นคือไม้สองชิ้นเพื่อทำไม้พาย โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเขาก็สร้างมันขึ้นมาเป็นไม้พายทันที แม้เมื่อจำเป็นซูคานก็กระโดดลงทะเลพร้อมกับลูกหมีน้อยของเขาและพายเรือไม้ไผ่ลำเล็กๆไปที่เกาะ